ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Vampire Fall นะครับสำหรับอีคลิปนี้ผมก็จะมา พี วี พี นะครับให้ดูนะครับว่าวิธีการ พี วี พี นะครับเราจะดูยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ ปัจจัยหลักๆเลยนะครับ แล้วก็ต้องเดาเอานะครับว่าคู่ต่อสู้นะครับเขาจะ เขาจะคิดยังไงนะครับ โดยวิธีการดูคือดูเวลาเขาเล่นนะครับ เวลาเขาตีเขาฟันเขาออกอาวุธนะครับ ออกของนะครับ เราจะรู้นะพยายามเดาเขาก็เดาเราเดาก็เดาเขานะครับ มันก็จะมีวิธีแก้ทางกันอยู่นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นสายเดียวกันนะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าเราควรจะออกของยังไง แล้วก็ทำตาม step ไปเลยนะครับทำตาม step ไปเลยนะเวลาเขาฟันอันนี้หนึ่ง turn นะครับ ของเขาจะโหดหน่อยเพราะว่าคีเขาจะจะเอา golem ไฟมานะคีมันจะแรงของเรามันจะแรงไม่เท่าเขานะแต่ของเรามันจะได้ mana นะครับ ได้โอกาสตีนะครับ ก็พอๆกันนะพอๆกัน แต่มันจะอยู่ที่ เกมมันจะไปจบตรงเนี่ยครับ เมื่อเริ่ม turn ที่สาม turn ที่สี่เราจะเริ่มรู้เลือดแล้วเห็นไหมเลือดเขาก็เลือดเราเลือดเขาสามหมื่นเลือดเราสามหมื่นเห็นไหมห่างกันหลักพันนะครับ ทีนี้เราก็ตีไปก่อนนะครับ ตีไปตาม step ไปเลยนะครับ ยังไม่ต้องเอ่อ ไปเราจะเหลือให้เลือดมันเหลือประมาณสักสอง turn สุดท้ายครับ เราถึงจะต้องทำพลิกเกมนะครับ มันจะพลิกเกมอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่เราทำตีไปปกติก่อนนะครับ ทีนี้ก็เป็นตาของเอ่อเป็นตาของเขานะเห็นไหมถึงถึงตรงเนี้ยเขาจะไม่ใช้ mana แล้วเห็นไหมเขาจะหวดหวดแต่ว่าเขาจะปล่อยเห็นไหมเขาจะปล่อยอะไรเขาเรียกพยายามเอามาไหล mana ออกให้หมดเพื่อที่เราจะได้โจมตีน้อยลง เมื่อเราโจมตีน้อยลงเห็นไหมมันก็จะได้อ่า turn ต่อไปอย่างเงี้ยเราจะเสียเปรียบถ้าเราตีเขาเนี่ยผมจะตีน้อยที่สุดนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะตีน้อยที่สุด ถ้าเราตีเยอะๆเขาจะติด berserker แล้วเราจะแย่นะครับพยายามอย่าให้เขาติด berserker ทำยังไงก็ได้ครับ สุดท้ายอย่าให้เขาติด berserker แล้วยอมเสีย mana ทิ้งดีกว่าผมบอกเลยเนี่ยผมยอมเสีย mana ทิ้งเขาก็ยอมเสีย mana ทิ้งเขาก็กลัวเราติด berserker เราก็กลัวเขาติด berserker นี่คือสำคัญถ้าติดฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งติด berserker นี่มีโอกาสจบเลยนะเนี่ย ถ้าหลุดกว่านี้เขาติด berserker เนี่ยผมจบแน่เลยผมก็เลย เมื่อกี้ที่เขาปล่อย mana ทิ้งเขาก็กลัวผมติด berserker เหมือนกันแต่เขาฟันเต็มที่ผมก็ปล่อยทิ้ง อันนี้คือวิธีการนะก็คือเราต้องปล่อยทิ้งนะปล่อย mana ทิ้งทำยังไงก็ได้ครับ แล้วก็ให้ มันเข้าสถานะ focus bar ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะมันจะเป็นกรณีที่ไม่ได้ก็จำเป็นนะครับ ทีเนี้ยเราตั้งเกาะแล้วเรารู้ถ้าเกิดเราไม่ตั้งเกาะเราเข้าฟันเราเนี่ยยังไงยังไงเราก็ตายอยู่แล้วนะครับแต่เราฟันเขายังไงเขาก็ตายแต่ถ้าเราตั้งเกาะเรามีโอกาสรอดนะเพราะว่าเลือดเรายังมันมันยังมีเยอะเยอะอยู่นะครับยังมีเยอะอยู่เยอะกว่าเขานะเห็นไหม ยังไงเราก็รอดนะเพราะว่าเลือดเราเยอะแล้วเราตั้งเกาะแต่ว่าเลือดเขามันแค่สองหมื่นไงสองหมื่นอ่ะเราตียังไงเราก็ชนะนะผมบอกเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ เขาพลาดแล้วเพราะว่าเขาสู้ผมไม่ได้ตั้งแต่เลือดเหลือสองหมื่นแล้วถึงเขาจะกัดแต่ก็สู้ผมไม่ได้เขาก็เลยตัดสินใจตีผมเลยนะดีดีกว่ายืนรอความตายนะเผื่อเขาจะฟุกนะครับทีเนี้ยอันนี้ก็ได้แล้ว นะถึง mana สุดท้ายแล้วผมมี berserker ผมไม่กลัวแล้วเพราะว่าเลือดเขาก็เลือดน้อยยังไงผมก็ชนะนะถ้าเลือดถ้าเลือดเขาต่ำกว่าสองหมื่น ถ้าเลือดเขาต่ำกว่าสองหมื่นอ่ะยังไงเราก็ชนะครับถ้าเราติด berserker